สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับมันมีอยู่คำพูดหนึ่งครับที่ผู้คนชาวบัลแกเรียเนี่ยเขาจะชอบพูดกันมากๆเลยนั่นก็คือคุณสามารถทำให้งานของคุณเนี่ยมีคุณภาพที่ดีได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายาม และดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟครับก็คำพูดนี้แหละมาใช้เป็นวิธีในการเล่นฟุตบอลของเขาเบอร์บาตอฟเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดูเหมือนว่าเขามักจะเดินเล่นมากกว่าวิ่งตอนอยู่ในสนามนะครับเราจะเห็นว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยเขาจะเดินไปเรื่อยๆเดินอยู่เฉยๆแหละแต่สุดท้ายลูกบอลมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเขาเองแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าอะไรหรอกครับเพราะว่าเบอร์บาตอฟเขาสามารถอ่านเกมได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับและทุกครั้งที่เขาได้บอลเขามักจะสามารถทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้คนอุทานออกมาได้เสมอเลยและเบอร์บาตอฟก็มักจะพูดว่าคนที่ไม่มีความสวยงามและความสง่างามในจิตใจคนพวกนั้นก็คือคนที่ไม่มีพลังที่จะไปเอาชนะคนอื่นได้ในสนามเนี่ยครับเบอร์บาตอฟเขาไม่ต่างอะไรกับนักดนตรีเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเปียโนหรือว่าไวโอลินก็ตามมีสัมผัสที่ละเอียดอ่อนมากๆแต่ว่าเรื่องราวนอกสนามเนี่ยครับมันกลับเป็นคนละเรื่องกันเลยเพราะว่าเบอร์บาตอฟเขาเคยถูกมาเฟียไล่ล่าด้วยตกเป็นเหยื่อของการลักพาตัวมากถึง2ครั้งครับดังนั้นเรื่องราวในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของอดีตนักดนตรีตัวน้อยที่ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างสีขาวกับสีดำครับและนักดนตรีตัวน้อยคนนี้ก็พยายามจะเล่นดนตรีอยู่ท่ามกลางป่าไม้ใหญ่ในประเทศบัลแกเรียและเขาก็พยายามที่จะหาทางออกมันให้ได้จนสุดท้ายแล้วเขาได้ใช้ชีวิตใหม่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีกับสโมสรเลเวอร์คูเซนและยังไงถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็รบกวนกันเหมือนเดิมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับผม คุณพ่อของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟเนี่ยครับเขาคืออดีตนักฟุตบอลและคุณแม่ของเขาก็คืออดีตนักกีฬาเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลระดับกึ่งอาชีพมันก็เลยทำให้เบอร์บาตอฟเขามีพรสวรรค์ในเรื่องของกีฬามาตั้งแต่เกิดเลยครับดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟเขาชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับจนถึงปีที่สตอยคอฟเขาสามารถพาบัลแกเรียจบอันดับที่ 4 ได้ในศึกฟุตบอลโลกปี 1994 ในตอนนั้นเบอร์บาตอฟเขามีอายุได้เพียงแค่ 13 ปีและเบอร์บาตอฟก็ได้ตัดสินใจว่าเขาต้องการจะเดินตามรอยเท้าของสตอยคอฟเพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องการจะเล่นเหมือนสตอยคอฟครับเขาไม่ได้มีสตอยคอฟเป็นไอดอลเพราะว่าเขากลับไปชื่นชอบแนวทางแบบตรงไปตรงมาแบบอลันเชียเลอร์และมาโกแวนบัสเทนมากกว่าทั้งคู่มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ไม่จำเป็นต้องมีโอกาสเยอะครับเพราะเขาสามารถเปลี่ยนโอกาสที่มีอันน้อยนิดให้กลายเป็นประตูได้เสมอเลยและมันก็คือหน้าที่หลักของกองหน้าเลยทั้งคู่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้ลูกฟุตบอลเนี่ยไปซุกอยู่ก้นตะข่ายให้ได้ดังนั้นในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยครับเรากำลังจะได้เห็นดิมิตาเบอร์บาตอฟที่เขาเป็นนักล่าปากประตูแต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์และก็มีสัมผัสที่ยอดเยี่ยมมากๆและในตอนที่เบอร์บาตอฟอายุได้ 18 ปีเขาได้เข้าร่วมทีม CSKA Sofia โดยสัญญาแรกของเขาในอาชีพเขาไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นตัวเงินนะครับแต่ว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาได้รับค่าตอบแทนเป็นรองเท้า 22 คู่และลูกฟุตบอลอีก 50 ลูกซึ่งว่ากันตามหลักแล้วเนี่ยมันถือเป็นค่าจ้างที่ถูกมากๆเลยนะครับก่อนที่มันจะถูกปรับขึ้นในปีต่อๆมาซึ่งมันเป็นการปรับขึ้นในเรื่องของตัวเงินนะครับไม่ใช่ว่าเขาได้รับรองเท้ามากขึ้นหรือว่าได้รับลูกฟุตบอลมากขึ้นเนาะ ในปีแรกเบอร์บาตอฟเขาสามารถยิงได้ 6 ประตู ก่อนจะเพิ่มเป็น 16 ประตูในปีที่ 2 และเข้าสู่ปีที่ 3 ครับ เบอร์บาตอฟสามารถระเบิดฟอร์มออกมาได้อย่างสุดๆเลย 2 เกมแรกเขายิงได้ถึง 7 ประตูครับ และพอเข้าสู่เดือนธันวาคม 15 นัดผ่านไป เบอร์บาตอฟเขาสามารถยิงได้ถึง 16 ประตู แต่ก่อนที่เราจะไปถึงฤดูกาลที่ 3 เนี่ยครับ ผมจะขอพูดถึงตอนฤดูกาลที่ 2 กันสักหน่อยนึงเนาะ มันคือฤดูกาลที่เขายิงได้ 16 ประตูนั่นแหละครับ แฟนบอลของ CSKA โซเฟียบางส่วนเนี่ยเขาได้มีการโห่ไล่เบอร์บาตอฟ เพราะว่าสโมสรของพวกเขาไม่ได้อยู่ในอันดับบนๆของตาราง และแฟนบอลก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมคนในทีมที่หมายถึงเจ้าของทีม ผู้อำนวยการสโมสร หรือแม้แต่เฮดโค้ชนะครับ ต่างรักเด็กคนนี้มากเหลือเกิน เพราะว่าในช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยครับ หลายๆนัดอะเบอร์บาตอฟเล่นได้ไม่ดีเลย แต่เขาก็ไม่ถูกเปลี่ยนตัวออก และก็ยังคงได้รับโอกาสลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเลยครับ เขายังได้รับโอกาสอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่เฮดโค้ชควรจะจัดนักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม เพื่อโอกาสการคว้าแชมป์ลีกให้ได้ไม่ใช่หรอ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เบอร์บาตอฟเขาจะสามารถไปแก้ไขอะไรได้ เพราะถ้าสุดท้ายแล้วเฮดโค้ชเขาได้ประกาศรายชื่อมา และให้เบอร์บาตอฟลงเล่น เขาก็ต้องลงเล่นครับ จนมันมีอยู่วันหนึ่งดิมิทาเบอร์บาตอฟเขาได้เดินออกจากสนามฝึกซ้อมของทีม เพื่อออกไปหาอาหารกลางวันกิน และมันก็ได้มีรถสีดำคันหนึ่งขับมาครับ และบอกว่าเขาคือเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่ของเบอร์บาตอฟ ก่อนจะขอให้เบอร์บาตอฟขึ้นรถไปกับเขาหน่อย เบอร์บาตอฟก็ไม่รู้เรื่องครับ เดินตามขึ้นรถไป และปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ยกลับไปจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เบอร์บาตอฟเดินเข้าไปด้านใน ไม่พบพ่อแม่ของเขา แต่เขากลับได้พบผู้ชายคนหนึ่งครับที่เป็นมาเฟียของบัลแกเรีย เขาชื่อว่าจอร์จี้อิลีเยฟ และเขาก็เป็นเจ้าของทีมเลสกี้คูสเตนดิลหรือจะอ่านว่าเลสกี้คิวสแตนดิลก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านเป็นภาษาบัลแกเรียหรือว่าภาษาอังกฤษมันก็จะออกเสียงต่างกันเล็กน้อยนะครับ จอร์จี้อิลีเยฟเขาต้องการให้ตัวของดิมิทาเบอร์บาตอฟย้ายไปเล่นให้กับทีมของเขา ก่อนที่เขาจะได้ยื่นข้อเสนอให้กับเบอร์บาตอฟ และมันก็จะทำให้เบอร์บาตอฟได้รับค่าตอบแทนที่สูงมากๆครับ แต่ว่าเบอร์บาตอฟเขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นในความรู้สึกของตัวเองสูงมากเหมือนกัน เขาไม่มีทางเล่นให้กับสโมสรอื่นที่ไม่ใช่ CSKA โซเฟีย ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จอร์จี้อิลีเยฟเขาได้ลักพาตัวเบอร์บาตอฟไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีทางปล่อยตัวออกมาแน่ ถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เบอร์บาตอฟจึงได้ตัดสินใจว่าเขาจะขอโทรไปปรึกษาคุณพ่อเขาก่อน เพราะว่าเขายังเด็กและคุณพ่อต้องเป็นคนตัดสินใจ ก่อนที่คุณพ่อเขาจะเข้าใจสถานการณ์อย่างรวดเร็วเลยครับ ก่อนที่คุณพ่อจะได้ติดต่อไปหาอีเลียพาลอฟเจ้าของทีม CSKA โซเฟีย และมันก็ทำให้พาลอฟกับอิลีเยฟเขาได้มีการพูดคุยกันครับ ก่อนที่พาลอฟเขาจะได้ให้สัญญาว่าเขาจะปล่อยตัวเบอร์บาตอฟไปให้หลังจบฤดูกาล 2000 ถึง 2001 แต่ว่าในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 เนี่ยครับ มันยังไม่ทันจบฤดูกาลเลย เบอร์บาตอฟที่สามารถยิงได้ถึง 15 ประตูจาก 16 นัด และมันก็เป็นทางเลเวอร์คูเซนที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นเงินถึง 1.3 ล้านยูโร พร้อมกับสัญญา 4 ปี และสามารถดึงตัวไปร่วมทีมได้ในที่สุด เบอร์บาตอฟที่เขาได้ตัดสินใจว่าเขาจะย้ายออกจากบัลแกเรีย ตั้งแต่วินาทีที่เขาหนีออกมาจากร้านอาหารได้ เขาไม่สนใจว่าจะเป็นที่ไหน แต่มันต้องไม่ใช่ที่บัลแกเรียอีกต่อไปแล้ว เขารอคอยให้มีทีมไหนก็ได้สักทีมหนึ่งติดต่อมาเพื่อดึงตัวเขาออกจากประเทศบัลแกเรียให้ได้สักที ก่อนที่จะเป็นทางเลเช่ครับทีมจากประเทศอิตาลีได้ยื่นข้อเสนอเข้ามา แต่ว่าทางเลเช่เนี่ยเขาไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทาง CSKA โซเฟียได้ดีลมันก็เลยล่มไปก่อน ก่อนที่มันจะเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแหละครับที่ได้คว้าตัวไปร่วมทีมในวันที่ 1 มกราคมปี 2001 และสัญญาระหว่างพาลอฟกับอิลีเยฟล่ะครับพอมันไม่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วพาลอฟเขาถูกมือปืนลอบสังหารเสียชีวิตในปี 2003 ก่อนที่อิลีเยฟจะถูกล้างแค้นคืนบ้างในปี 2005 เบอร์บาตอฟได้ย้ายไปร่วมทีมเลเวอร์คูเซ่นในช่วง Golden Generation เลยครับ โดยที่มีลูซิโอ เซโรเบโต และก็รวมถึงมิคาเอลบัลลักด้วย ก่อนที่เบอร์บาตอฟจะใช้เวลาครึ่งฤดูกาลที่เหลืออยู่ในการปรับตัว และพอเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ เบอร์บาตอฟสามารถยิงแฮตทริกได้ในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับดันดียูไนเต็ด หลังจากนั้นยิงกระจุยกระจายเลยครับ 15 ประตูจาก 13 นัดที่ได้ลงสนาม จนถึงในนัดที่ 31 ของฤดูกาล เลเวอร์คูเซ่นนำเป็นจ่าฝูง นำอันดับที่ 2 อยู่ถึง 4 คะแนนครับ และในฟุตบอลถ้วย DFB โพคา พวกเขาก็สามารถทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศได้ และสิ่งที่มันน่าประทับใจที่สุดเลย มันก็คือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นสามารถเอาชนะยูเวนตุส อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ จนสามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้อีกหนึ่งรายการ ตลอดประวัติศาสตร์ของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยครับ พวกเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลย มันมีเพียงแค่ฟุตบอลถ้วยยูฟ่าคัพในฤดูกาล 1987 จนถึง 1988 และ DFB โพคาลในฤดูกาล 1992 จนถึง 1993 แค่ 2 รายการเท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนี้ครับ พวกเขาเหลือเพียงแค่รายการอีกละ1ก้าวเท่านั้นสำหรับการคว้าแชมป์ให้ได้ทั้ง 3 รายการ แต่ปรากฏว่าบุนเดสลีกาเนี่ยครับที่พวกเขานำหน้าอันดับ 2 อยู่ถึง 4 คะแนน แต่สุดท้ายพวกเขากลับถูกดอร์ทมุนด์แย่งแชมป์ไปได้ และฟุตบอลถ้วย DFB โพคาลพวกเขาก็แพ้ให้กับชาลเก้ 04 ความหวังของเขาในตอนนี้มันจึงเหลือเพียงแค่ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ถ้วยเดียวแล้ว และมันก็เป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากๆ เพราะพวกเขานั้นต้องเจอกับเรอัลมาดริดในยุคกาลาติกอส เบอร์บาตอฟในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เขาได้บอกว่าตอนที่อยู่ในอุโมงค์เนี่ยเขามองเห็นเฟอร์นันโดเอโรเหมือนกับเป็นกำแพงที่สูงใหญ่ ได้เห็นเซเนดินซีดานวอลเล่ลูกสุดสวยเสียบสามเหลี่ยม เขาอยากจะปรบมือให้กับการยิงลูกนี้มากๆ แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถทำได้ ก่อนที่จะจบเกมครับ เลเวอร์คูเซ่นพ่ายแพ้ทั้ง 3 รายการ เป็นรองแชมป์ทั้ง 3 รายการ และมันทำให้เบอร์บาตอฟรู้สึกว่าเขานั้นเป็นหนี้แฟนบอล เขาต้องการจะทำลายคำสาปของสโมสรให้ได้ เขาต้องการจะทำอย่างที่มาราโดน่านั้นทำให้กับนาโปลี แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ ในช่วงซัมเมอร์ เซโรเบโตและมิคาเอลบัลลักได้ตัดสินใจย้ายออกไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่ผลงานของเลเวอร์คูเซ่นมันจะตกต่ำลงอย่างรุนแรงเลยครับ ฤดูกาลต่อมา ฤดูกาล 2002-2003 ตารางการแข่งขันเหลืออีกเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นครับ เลเวอร์คูเซ่นอยู่ในโซนตกชั้น แต่สุดท้ายก็โชคดีที่พวกเขาสามารถเล่นเกมของตัวเองกลับมาได้จนรอดตกชั้นในที่สุด และพอเริ่มฤดูกาลใหม่ ทุกอย่างมันกลับมาตั้งหลักกันใหม่หมดเลยครับ ฤดูกาล 2003-2004 เลเวอร์คูเซ่นจบอันดับที่ 3 โดยมีคะแนนห่างจากทีมแชมป์เพียงแค่ 9 คะแนน และเบอร์บาตอฟก็สามารถทำสถิติยิงได้ถึง 13 ประตู และทำได้อีก 8 แอสซิสต์ครับจากการลงสนามเพียงแค่ 18 นัด จนเวลามันก็ผ่านมาจนถึงปี 2006 ถึง 2007 เบอร์บาตอฟได้รับข้อเสนอมากมายหลายทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายแล้วเขากลับเลือกย้ายไปเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งมันทำให้ทุกคนแปลกใจกันหมดครับ เพราะว่า 15 ปีหลังสุด อันดับเฉลี่ยของท็อตแนมมันคืออันดับที่ 11 ครับ ไม่ต้องพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพราะแค่ยูฟ่าคัพท็อตแนมยังไม่มีโอกาสทำได้เลย แต่มันกลายเป็นว่าการย้ายมาร่วมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมันทำให้ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยครับ เขาสามารถเล่นได้อย่างเข้าขากับล็อบบี้คีน ก่อนที่ทั้งคู่จะพาท็อตแนมได้ไปสัมผัสกับอันดับที่ไม่เคยทำได้มาก่อน นั่นก็คืออันดับที่ 5 เบอร์บาตอฟที่สามารถยิงประตูกับแอสซิสต์รวมกันได้มากถึง 38 ครั้ง เฉลี่ยแล้วเนี่ยเบอร์บาตอฟจะมีส่วนร่วมกับประตูทุกๆ 102 นาที เขาสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรได้ และได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์เป็นครั้งแรก ติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมา เขาได้พาท็อตแนมคว้ารางวัลอย่างสุดยิ่งใหญ่เลยครับ นั่นก็คือแชมป์ลีกครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเบอร์บาตอฟอายุมากถึง 28 ปีแล้ว ซึ่งเขาเหลือเวลาอีกไม่นานครับสำหรับการได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาจำเป็นต้องตัดสินใจถึงอนาคตของตัวเขาเองแล้ว และก็กลายเป็นว่าเขาต้องการจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ และในตอนที่เขาได้เดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ เขากลับพบเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ ที่ได้เดินทางมาดักรอตัวเขาอยู่ที่สนามบินแมนเชสเตอร์แล้ว และก็ได้พาเบอร์บาตอฟขึ้นรถตัดหน้าทีมงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะพาเขาไปที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด และเบอร์บาตอฟก็ตัดสินใจคิดอยู่ราวๆ 2-3 ชั่วโมง จนในที่สุด เขาก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 31 ล้านปอนด์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงเพียงแค่ไม่กี่นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นครับเขามีทั้งคาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด และเวน ลูนี่เป็นสามประสานในแดนหน้าอยู่แล้ว ทุกคนมีความขยัน มีความรวดเร็วมากๆ และคำถามก็คือเบอร์บาตอฟที่เขาเป็นคนวิ่งน้อย เขาจะสามารถสอดแทรกเข้าไปอยู่ในทีมนี้ได้ยังไง ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาทำไม่ได้ ก่อนที่คำวิพากษ์วิจารณ์มันจะถาโถมใส่เข้ามาว่าเขานั้นเป็นคนขี้เกียจ จนกระทั่งในฤดูกาลต่อมา คาร์ลอส เตเวส และคริสเตียโน โรนัลโดจะได้ย้ายออกจากทีมไป ซึ่งมันก็ควรจะเป็นโอกาสของเบอร์บาตอฟครับ แต่ว่าเขากลับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ด้วยการถูกขู่ว่าจะถูกลักพาตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในครั้งนี้ครับมันไม่ใช่เป็นการลักพาตัวของเขานะ แต่มันเป็นคุณแม่ ภรรยาและลูกสาวของเขา คุณแม่เบอร์บาตอฟเขาได้โทรศัพท์มาหา บอกว่ามาเฟียที่บัลแกเรียเนี่ยได้เดินทางมาหาเธอที่บ้านเพื่อขอเงินถึง 500,000 ปอนด์เพื่อแลกกับความคุ้มครอง ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าถ้าไม่จ่ายมันไม่จบแน่ๆ จากนั้นเขาก็ถูกขู่ว่าจะจับตัวภรรยาและลูกสาวของเขาไปด้วย มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ เบอร์บาตอฟจึงได้เอาเรื่องเนี่ยไปปรึกษากับทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพื่อขอยืมเครื่องบินส่วนตัวบินกลับไปที่บัลแกเรีย และรีบพาทุกคนในครอบครัวและรวมถึงญาติพี่น้องด้วยหนีออกมาจากประเทศบัลแกเรีย โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเบอร์บาตอฟก็ไม่ได้จ่ายเงินให้กับใครเลยแม้แต่เพนนีเดียว หลังจากนั้นเบอร์บาตอฟก็ได้กลับมาลงสนาม แต่ก็ยังไม่สามารถรีดฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาได้ ในขณะที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกำลังหมดความอดทน เรเน่มูเลนสตีนเขาได้เป็นคนแรกที่ได้มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของเบอร์บาตอฟ เขาได้บอกกับเซอร์อเล็กซ์ว่าเบอร์บาตอฟนั้นไม่ใช่นักฟุตบอล แต่เขานั้นเป็นศิลปินที่สวมรองเท้าฟุตบอลเท่านั้น เบอร์บาตอฟคือนักเปียโนที่เก่งที่สุดในโลกถ้าหากว่าเขาได้เล่นตามจังหวะของเขาเอง และหลังจากนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเขาจึงสั่งให้เบอร์บาตอฟเล่นตามที่ตัวเองอยากเล่น โดยไม่ต้องสนใจว่าเพื่อนร่วมทีมนั้นจะเล่นเร็วแค่ไหน ให้อิสระกับเบอร์บาตอฟอย่างเต็มที่ จนในที่สุดฤดูกาล 2010 ถึง 2011 เซอร์อเล็กซ์ได้ออกมายกย่องเบอร์บาตอฟว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีพอๆกับเอริกคันโตนาเลย เบอร์บาตอฟเริ่มต้นปีด้วยการยิงได้ถึง 7 ประตูจาก 6 นัด โดยที่ 3 จาก 7 ประตูที่เขายิงได้เนี่ยครับ มันคือแฮตทริกที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลได้กลายเป็นนักเตะแมนยูคนแรกในรอบ 64 ปี ที่สามารถทำแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลได้ ลูกที่เขาได้ตีลังกายิงเนี่ยครับ มันได้กลายเป็นประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาลด้วย แต่ว่า 3 ประตูในเกมนี้ มันยังไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเขานะครับ เพราะเกมที่เจอกับ Blackburn Rovers เบอร์บาตอฟสามารถยิงได้ถึง 5 ประตู กลายเป็นนักเตะคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ที่สามารถยิงได้ถึง 5 ประตูใน 1 เกม และเขาคือผู้เล่นต่างชาติคนแรกที่สามารถทำได้ ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ เบอร์บาตอฟคว้ารางวัลดาวซัลโวครับ โดยเขายิงไปได้ทั้งหมด 20 ประตู เท่ากับคาร์ลอส เตเวส และเบอร์บาตอฟก็มีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วย แต่สิ่งที่มันได้เปลี่ยนอนาคตของเบอร์บาตอฟไปเลยเนี่ยครับ มันก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2011 เนี่ยแหละ เบอร์บาตอฟไม่มีชื่ออยู่ในทีม ไม่มีแม้กระทั่งตัวสำรองด้วยครับ เขาต้องทนดูทีมพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาไป1-3 โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในฤดูกาลต่อมาเบอร์บาตอฟมีโอกาสได้ลงสนามเพียงแค่ 12 นัดเท่านั้น เพราะว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเขาต้องการเปลี่ยนวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเบอร์บาตอฟจึงได้ตัดสินใจย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยไม่มีการบอกลาใครในสโมสรเลย และถึงแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิก ยูเวนตุส ฟิออเรนติน่า และแม้แต่โอกาสการย้ายกลับไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ตามคำชวนของมาร์ตินโย แต่สุดท้ายครับเบอร์บาตอฟกลับเลือกตัวเลือกที่เซอร์ไพรส์สุดๆ เขาได้ย้ายไปอยู่กับฟูแล่ม และหลังจากนั้นก็ไปอยู่กับโมนาโก ตามด้วย PAOK และจบอาชีพของเขากับทีมในอินเดีย ก่อนที่เขาจะประกาศแขวนสตั๊ดและในตอนที่ดิมิต้าเบอร์บาตอฟได้ออกหนังสืออัตชีวประวัติของเขาเนี่ยครับ เบอร์บาตอฟได้ติดต่อไปหาเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันว่าเขานั้นต้องการให้เซอร์อเล็กซ์เป็นคนเขียนคำนำในหนังสือให้หน่อย ซึ่งเฟอร์กี้ก็ได้ตอบตกลงโดยไม่มีการหยุดคิดเลย และพอต้นฉบับคำนำของเฟอร์กี้ได้ถูกส่งกลับมา เบอร์บาตอฟแทบจะไม่เชื่อสายตาของเขาเองเลยครับ เพราะมันคือคำขอโทษจากเฟอร์กี้ที่เขายอมรับว่าเขาทำผิดพลาดไปที่เขานั้นไม่ให้โอกาสเบอร์บาตอฟได้ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมอยากจะถามเพื่อนๆปิดท้ายว่า เพื่อนๆคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในเกมนัดชิงชนะเลิศได้ไหม ถ้าหากว่าเบอร์บาตอฟเขาได้ลงเล่น การเล่นบอลแบบศิลปิน และรวมถึงการดึงเกมช้าของเขาเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนจังหวะเกม และรวมถึงการดึงจังหวะเกมให้ช้าลงทำลายเกมของบาร์เซโลนาในช่วงที่พวกเขานั้นถูกเรียกว่าเป็นทีมต่างดาวได้หรือเปล่า ยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และเรื่องราวในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบนะ ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ